ดีค่ะ วันนี้มาเจอกันแล้วนะคะ กับแม่เซฟตี้เลี้ยงลูกค่ะ ซึ่งวันนี้ค่ะทรายมาอยู่ที่ Zurich Bread Cafe นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าที่นี่มีอะไรดีบ้าง มีอะไรยังไงนะคะ ก็ที่ทรายมาที่นี่หลักๆ คือทรายเป็นคนที่ชอบขนมปังค่ะ แล้วก็อยากกินพวกพาสต้าด้วยแต่คงไม่ได้กินค่ะ เพราะว่าวันนี้เราไปที่โรงแรมแล้วแล้วเราก็กินอาหารเช้าแล้ว แต่เราจะมาลองดูอย่างอื่นนะคะ ก็ทรายเชื่อว่าที่นี่ก็น่าจะมีความโดดเด่นในเรื่องของขนมปังนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยจ้า ซึ่งวันนี้ค่ะคาดว่าจะเอาพวก hazelnut นะคะ ช็อกโกโก้นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นพวกของอ่า แพนครัวซองนะคะ แล้วก็จะมีพวกแอลมอนด์เดี๋ยวไปเจรจาคนข้างในก่อนแล้วกันค่ะว่าจะเอาอะไรดี อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศข้างในร้านค่ะ ดูข้างนอกเหมือนจะไม่กว้างนะคะ แต่ข้างในกว้างมาก เรามาดูเมนูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็ all day breakfast นะคะ พวก appetizer อันนี้ก็จะเป็นกลุ่มพาสต้านะคะ จะเป็นเส้นสปาเกตตี้เนาะ แล้วก็สเต็ก อันนี้เราสั่งเป็น plain ครัวซองนะคะ มากินที่นี่ก่อน ส่วนเรื่องเอากลับก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็จะหอมมาก เดี๋ยวเราจะแหวกดูข้างในกัน มา test ความกรอบอ่ะ ได้ยินเสียงไหมส่วนตัวนี้ค่ะจะเป็นสปาเกตตี้ mushroom truffle oil นะคะ เขาก็จะให้มาควบคู่กับชีสนะคะ ก็เขาก็โรยไว้แล้วนะคะ ในนี้ก็โรยไว้แล้ว แต่ก็ให้มาเพิ่มอีก เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะ ขออนุญาตนะคะ อืมหอม อร่อย ชีส กำลังดี โอเค สรุปแล้วว่าควรจะมากินนะคะสำหรับสปาเกตตี้ตัวนี้ อร่อยมาก ค่ะจะเป็นเอสเปรสโซ่ honey แล้วก็โซดาค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ก็สรุปแล้วนะคะ วันนี้เราสั่งไปณตอนนี้สั่งไปสามอย่างนะคะ ก็จะเป็นกาแฟ นะคะ แล้วก็แฮนด์ครัวซอง แล้วก็สปาเกตตี้ แต่เดี๋ยวเราจะสั่งพวกขนมปังกลับบ้านอีกที นะคะ เดี๋ยวไปเอาตัวน้อยก่อนนะคะ บ๊ายบาย จากตัวอาหารที่เรากินเมื่อกี้เราก็ได้มาอีกสามตัวนะคะ ก็จะเป็นพวกครัวซองแอลมอนด์ครัวซองช็อกโกแลต ฮาเซลนัท อ่าครัวซอง นะคะ ก็เป็นสามอย่าง คือขนมปังสามอย่าง กับอาหารที่โต๊ะเมื่อกี้นะคะ รวมทั้งหมดแล้วเราชำระ ค่ากินวันนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบบาทค่ะ วันนี้เราก็ขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ อันนี้เมนูนี้ก็จะเป็นสปาเกตตี้โอริโอกุ้งนะคะ เราก็จะมีชีสนี่ด้วย น่าทานมากเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชสเต็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมันฝรั่งทอด นี่ น่าทานมากเลย